สวัสดีครับ เช้าวันนี้ผมนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับวิธีการตัดทรงวูฟคัทมาฝากเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นการตัดด้วยเทคนิคชั้นสูง ซึ่งเรามีสอนมานานกว่า 30 ปีแล้วนะครับ เทคนิคการตัดชั้นสูง เพื่อตัดให้ผมออกมาได้ทรงสวย หวีจัดแต่งทรงง่าย ลูกค้าจะชอบนะครับ ถ้าหากว่าซอยผมจากร้านเราไปแล้ว ดูแลจัดแต่งด้วยตนเองง่าย หรือไปสระไดร์ผมที่ไหนแล้วมีแต่ช่างชมนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะเรียนนะครับ จองคิวเรียนที่เบอร์ 0922824426 นะครับ ย้ำนะครับ 0922824426 สถานที่เรียนมี 2 ที่นะครับ สาขา 1 อยู่ที่หมู่บ้านเดอะคอนเน็ก 40 อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สาขา 2 ตั้งอยู่ที่โรงแรมผึ้งหวานรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ใกล้กันกับสะพานข้ามแม่น้ำแคว และแหล่งท่องเที่ยวคาเฟ่ชื่อดังหลายที่นะครับ